สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอีมารีวิวทุเรียนให้ป้าแอมนะคะ นี่นะคะ อร่อยมากนะคะ หอมมากนะคะ ป้าอีกินให้ดูนะคะ ป้าอีจะเอาอีกอันนึงนะคะ โอเคค่ะ อร่อยไหมคะ ป้าอีชอบกินทุเรียนมากนะคะ อร่อยมากนะคะ อร่อยไหมคะลูก ขอบคุณป้าแอมก่อน ขอบคุณป้าแอมก่อน เดี๋ยวรอบหน้าอาหมวยจะอุดหนุนป้าแอมแล้วค่ะ ใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ได้กินทุเรียนภูเขาไฟเลย <laughs> อร่อยไหมคะ ของอาหมวยคนเดียวเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ ป้าอีกินแบบอร่อยมากค่ะ ขอกินด้วยนะคะ เชื่อเชีย ป้าอี อร่อยไหมคะ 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 อร่อยเลย ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย เออ ใจดีจังเลย ใจดีจังเลย ให้อันนี้มา อร่อยจังเลย ตบมือ เก่งจังเลย อร่อยมาก บอกป้าแอมอร่อยมากเลย อร่อยมาก